Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็อยู่ในเกม Jackal squad นะครับผม <laughs> part ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วนะครับ มันเยอะเหลือเกินนะอ่าวันนี้ผมก็จะเข้าไปเล่นเลยนะ เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็เล่นถึงด่านที่หกโซนที่เก้านะครับ ดินแดนหิมะนะ เข้าไปเลยแล้วกัน easy ก่อน เอาละครับเครื่องบินก็มาส่งเราเช่นเคยนะครับผม เฮ้ยโอ้โหมาถึงก็อ่ะเล่นเลยครับ <laughs> มีระเบิดมาก่อนเลยนะโหต้อนรับกันอย่างอลังการนะครับแหมไม่ต้องกลัวข้าขนาดนั้นก็ได้ข้ายังไม่ได้เข้าค่ายกันเลย มาแหมพวกมึงใช่ไหมเห็นละ <laughs> แหมมาตั้งฐานยิงกันซะโอ้โหอลังการเลยนะมาเอ้ยชุบหืมโอ้ยหลบหืมเฮ้ยไอพวก sniper หลบกันครับ โอเค ยิงมันซะยิงมันซะเอ้ยไม่ตายอีกอึดเหลือเกิน ผมก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะก็มาแบบ เดิมๆเลยจาก part ที่แล้ว <laughs> part ที่แล้วมี damage เท่าไหร่เลือดเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับมาลุยกัน ดูซิว่าจะชนะได้ไหมครับ เฮ้ยมีระเบิดโอ้โหมี sniper เต็มไปหมดเลยฉิบหายแล้วหืมดูมันยิงดิ ยังไงดีวะเนี่ยกูหืม เอ้ยโอ้โหโอ้ยมันยิงรัวเลยอ่ะหืม ตายแล้วว่าตายแล้วว่ามันยิงรัวอย่างนี้ผมก็แย่สิครับโอ้ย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 พังตายแน่ตายแน่ ผมมันยิงได้รัวๆเลยอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องออกมาก่อน ทำไงดีวะเนี่ยมันยิงได้รัวๆเลยอะ มันยิงทะลุไหม ไม่ทะลุนะ แต่ว่า จะทำยังไงดีวะโอ้ยโดนลุมยิงอ่ะ เรียบร้อย <laughs> อ่ะผมก็จะอ่ะยอมเสียออกมาหน่อยแล้วกันมา โอ้ทำยังไงดีเนี่ยโอ้โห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  เข้าตรงนู้นก็ไม่ได้เข้าตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับทำยังไงดีวะเอ้ยโดนอีก แย่เลยอ่ะ <laughs> แย่เลยอ่ะทำไงดีวะ <laughs> โอ้ไม่โดน มา ต้องพยายามยังไงก็ต้องเข้าไปให้ได้นะครับ เราจะเข้าไปยังไงล่ะ <laughs> นั่นสิครับเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ เอ้ยอันตรายสุดๆมันก็มีถังระเบิดนะแต่ว่าผมยิงไม่โดนถังระเบิดอะทำไงดี อืมให้ผมคิดก่อนนะครับ ผมมันยิงรัวเลยอะมันเป็น sniper ที่แม่งโคตรยิงรัว มา วิ่งบุกเข้าไปนะครับ ไม่งั้น ทำอะไรไม่ได้แน่ครับ โอเคครับ <laughs> ต้องยอมเสียเลือดนะครับโอเคอ้าวได้บูทเลือดนี่แหละสิ่งที่รอคอย มา อย่างน้อยยังดีก็ยังได้บูทเลือดนะครับ โอเค มา ไม่โกงกันนะครับ ไม่โกงมั้งยิงอย่างงี้ ไม่โกงละมั้งยิงกันอย่างนี้นะครับ เอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยเจอป้อม เอ้ย ตายแน่โดนล้อมผมโดนล้อมออกก่อนครับ เดี๋ยวเลือดพันเก้าเลยชิบหาย ชิบหายสุดๆเลยนะครับ เราจะผ่านไหมเนี่ย ยากไปไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืมยังรอดมาได้นะครับ ยัง มันยังไม่จบแค่นี้ จะจัดการพวกนายให้หมด ไอ้ shotgun นะครับผมลบ shotgun อยู่ตะกี้เห็นแวบๆโอ้ยเหลือเลือดพันสี่แล้วนะ โอเคเอ้ย shotgun สองตัวเลย อย่าให้มันทำอะไรเราได้นะ โอ้ยมันออกมาเรื่อยๆนะครับหืมแค่แค่ป้อมอย่างเดียวก็ลำบากแล้วนะ มึงยังเล่นอย่างนี้อีกเหรอ ยิงให้พังเรียบร้อย อืมโอเค โอเคเลยเอ้ยถังระเบิด แจ๋วนี่อ่ะไปโดนพวกเดียวกันเอง เอาแล้วยิงสามทาง เข้าไปเอา เอ้ยโอ้ยโดนเลีย โอ้ยโดนเลียอีกหืมแย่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  โอเค หมดหรือยัง ยิงถังน้ำมันก่อนเลยอย่างแรกค่อยว่ากัน <laughs> เออยิงถังน้ำมันก่อนเลยเอ้ยน้องไก่ ตื่นเต้นไก่เนี่ยครับ ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยเอ้ยมีคนแน่ๆเลยในหิมะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาจากหิมะนะครับแน่ๆเลยครับ ไอ้พวก sniper แน่ๆนั่นไงเห็นไหมโผล่มาแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บไอ้ตัวที่อยู่ไอ้นี่สุดก่อนนะครับอ่า เรียบร้อย ชุบหลบครับมา ดีนะที่ว่ามันยังไม่วิ่งตามเรานะครับ โอเค มันโชคดีที่มันไม่วิ่งตามเราแต่มันวิ่งมันยิงโคตรไก่เลย <laughs> โอเคหลบกันอาชุบนะมา ถ้าอย่างนี้โอเคหน่อยครับไม่ไม่โกงกัน <laughs> ทุกที่มันเล่นลุมเลยนะครับ โอเค อ่า อ่ามาติดสตันนะครับ โอ้ มามามาเฮ้ยโอ้โหยิงไกลมาก อยู่ไหน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตูดไวๆอยู่ครับ โอเค ติดสตันไป หลบก่อนอ่าไอพวกยิงไฟก็ไม่กล้ายิงนะครับ มาเลยเข้ามา ยิงให้ระเบิดตับแตกลงมาน่ะโอ้ยโอ้ยโดนเลียไปทิ้ง นี่ไงระเบิดโดนพวกมึงเองฮะ นี่อ่ะหลบได้มา นี่อ่ะไฟลุกไปเหอะมึง นั่นก็วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นะครับ ชึบมาหมด มา sniper ขึ้นมาได้เลย เฮ้ยยิง shotgun ก่อนดีกว่าอันตรายสุดๆไอตัวนี้วิ่งเร็วมากเลยครับ อันแน่อันแน่ อันแน่อันแน่หลอกล่อให้มันออกมานะครับถ้าเราเข้าไปเราโดนล้อมนะครับ ไอ้อ้วนโยนระเบิดไปเออเข้าไปโดนล้อมแน่นอนอ่าน่ะนะโผล่แล้วนะครับวิ่งก่อนวิ่งหลบก่อนชาบนี่ มา นี่ เห็นเห็นเรียบร้อยหมด อุ้ยเกือบโดนไฟเลียแน่ ยิงไอ้ตัวนั้นไม่ได้ดิปัญหา เฮ้ยโดนยิงโอ้โหกระสุนนัดหนึ่งแรงมาก โอ้ยโอ้โหมาเจอรถถังไอ้นี่อีก เล่นรถถังนี่ก่อนเลยครับ อย่างอื่นช่างมันครับ เรียบร้อยอ๋อยิงรถถังก่อน ลบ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  sniper ตายยังเล่นรถถังก่อนยิงอัดเลยครับ <laughs> เออยิงอัดหน้าป้อมเลยนะครับ เอ้ย นี่ระเบิดไปซะ อ่าเล่นลูกซองก่อนนะครับ หาทางเข้าป้อมไม่ได้ เอ้ยรถ มี sniper อีก โอ้ยโดนเลีย ถึงแน่เลยอ๋อหลบได้ครับ เห็นรถถังมี sniper หลบก่อนอ่ะเอ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมด เอ้ยเข้ายากนะครับ เฮ้ยรถถังออกมาแล้วเสร็จแล้ว ลบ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  แหมดีนะ sniper มันยิงอยู่ในนั้นนะครับอุ้ยผมโดนเลียไปหน่อย เอ้ยโดน เลือดลดหวบเลยครับ ลบ โอ้ยโอ้โหโดนจังๆเลย โดนจังๆเลยนะครับตะกี้ <laughs> อ่ะรถถังมันเหลือคันเดียวละ นี้ก็ไม่น่าหนักใจเท่าไหร่นะครับ เอ้ยไม่เหลือคันเดียวสิเหลือตรงไหนอีกคันนึงอะ นี่ไงเหลือตรงนี้ครับ เอ้ยลบ เกือบไปแล้วมึนอยู่มันมึนอยู่ โอเคเรียบร้อย มาเหลือกังหันอันเดียว วิ่งตามกังหันครับ ยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด ยังมีรถถังแนวสองอีก <laughs> มันมันมีหลายแนวจริงวะ ยิง sniper ครับ ไม่สนใจอะไรเลยยิง sniper อย่างเดียวครับ โอเคไอ shotgun หลบ shotgun ก่อน ตัวประกันไปซะ อยู่ก็เป็นภาระ thank you ไม่ช่วยกูหน่อยเลย thank you โอเค มารถถังหลายคันเอ้ยหลบได้ มี sniper อีกหลบได้ครับ วิ่งอ้อมไปก่อน ลบลบเหลือแปดร้อยแล้วผม โอ้ยเกือบ sniper นี่อันตรายสุดๆเลยครับ หลบไปได้ ยิง sniper อ่าเรียบร้อย <laughs> หมดแล้วมั้ง มันต้องหมดแล้วแหละ โอ้โห วิ่งอ้อมแล้วเกิน อ่ะดูสิ อันสุดท้ายให้อะไรเราครับ ไม่ให้ ให้ไม่ให้ก็ช่างก็ผ่านแล้ว เอาละครับผมก็เล่นถึงด่านที่เจ็ดแล้วนะครับ โซนที่เก้านะครับ ก็จะเข้าไปเลยนะ เฮ้ย โอ้โห มันให้ปืนด้วยอ่ะ เอาละครับ ก็มีคนมาต้อนรับเราเลยนะ เห็นไหม <laughs> เฮ้ย sniper โพอ่า ยิง sniper ก่อนอย่างแรก อ่า เรียบร้อยครับ มา แหม sniper มาต้อนรับแต่หัววันเลย <laughs> ตายไหมโอ้โห ไม่ตายว่าอึด อึดเหลือเกิน ไอ้ shotgun เนี่ย ไอ้ล้น shotgun นี่มันอึดมากๆเลยครับ มา เดี๋ยวพวกมึงต้องโผล่อีกใช่ไหมกูยิงมึงก่อนเลย เรียบร้อย มีโผล่อีกไหม มีโผล่มาแบบว่า เฮ้ย นี่ไง snowman snowman ผมเดาว่าหัวหน้ามันจะต้องเป็น snowman ยักษ์นะ อ่า แล้วก็ยิงไงเนี่ย ยิงไอ้ เอ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว อันตราย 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 หลบหลบหลบ เราจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เอ้า ดู ดูมันปิดเลยอะ ผมตายแน่นอนเลยครับ ถ้ามันปิดอย่างงี้ มีตัวอะไรออกมาด้วยอะ ตายแงม ตายแงมแกม ตายแงมแกม ตายแงมแกมนะครับ ดูท่าไม่น่ารอดผม เล่นปิดวงล้อมผมอย่างงี้ ผมตายแน่นอน รอดไม่ได้ <laughs> เอื้อ ผมพังแน่ เอ้ย ออกมาได้แล้ว เกือบตายแน่ หลบก่อน โอ้โห เหลือเลือดสามร้อย จะไปสู้ได้ยังไงเนี่ย อ่ะ มันไม่อึดมากอ่ะ เดี๋ยวเอาโดนดอดตอดมันไปเรื่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเลือดสามร้อยเราก็จะสู้นะครับ อ่า ตายไปหนึ่ง เหลือแค่ตัวยิงให้หมด ตายไปสอง เอาสี่ เอาสี่มา เอาโดนตอดมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็หมด หมดไหมเอ้ย โอ้โห เกือบ กระสุนเฉียว เฉียวหน้าไปนิดเดียวนะครับ อ่ะ ไปเข้าทางนี้ก่อน เฮ้ย โห เล่นกันอย่างงี้ ขี้โกงไปไหมเนี่ย แล้วด้านเนี้ย ด้านนี้ก็มีเหมือนกัน <laughs> ด้านไหนก็มีว่ะ อ่า นี่มาทางนี้ อ่า โอเค เรียบร้อย มาทางนี้ก่อนนะครับ กะได้บูทเลื่อนนะครับ อ้าว โอเคครับผม เล่นไปเรื่อย เอ้ย ชุบชุบหลบหลบหลบนั่นแน่ แล้วก็อาศัยวิ่งเข้าไงเลย <laughs> มา แล้วก็แอบแยบงี้นะครับ อืม แอบแยบไปเรื่อย ชอบแน่หลบได้ชะแมน อ้าวอ้าวไม่โดนครับ นี่ มา อ้าวอ้าวอย่างนี้พอหลบได้หน่อย <laughs> ไม่ใช่เหมือนตะกี้ครับ โอ้โห มันฆ่ากันชัดๆ มา โอเค โอ้โหเนี่ยแบบนี้ครับฆ่ากันชัดๆโอ้โหโอ้โหโดนไปห้าร้อยโอ้โห ฆ่าฉันให้ตายซะยังดีฟ่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่วิ่งวนนี่หลอกล่อนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะโดนนะ เอ้ยยิง sniper ก่อนอย่างอื่นว่ามันช่างมันโอ้ยโดนหืมโอ้ยหืม กะว่าจะไม่โดนแล้วนะครับ โอ้โหมันยิงตามเลยฮะ คิดก่อนทำไงดี จะหลอกให้รถมันออกมารถมันก็ไม่ยอมออกมานะครับ โดนแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าพังไปคันหนึ่งแล้ว สองคันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า จะทำอะไรได้พวกมึง โอ้ยโหนี่ไง อือหือ ไม่เข้าท่าแล้ว เอาโดนหลอกยิงไปก่อนดีฟ่า ชึบมาหลบได้มาเหลือเหลือสามร้อยเหมือนเดิม <laughs> เอาโดนหลอกยิงไปก่อนนะครับชึบมาชึบมา โยกหลบไปก่อน ชึบชึบมามา เอ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหมันไปไกลเลยอ่ะ โอ้ยชึบ มา เหลือสามร้อยเนี่ยจะปราบได้ไหมโอ้ยมันยิงข้ามมาได้ ไม่กลัวเท่าไหร่ครับ ไม่ไม่กลัวเท่าไหร่อืมนี่ขนาดไม่กลัวนะวิ่งหูตูบ <laughs> นี่ขนาดไม่กลัวนะครับเอ้ยตายแน่อันนี้อืมเกือบไป มีมอเตอร์ไซค์วิ่งออกมานี่แหละปัญหา มาเหลือมึงคันเดียวแล้วสินะ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์หูเรือเรือร้อยฟ้าชิบหายแล้ว <laughs> โอเค ตกใจมอเตอร์ไซค์ตะเกียครับมา เฮ้ยมีไก่ ไม่ได้เลยต้องเอาไก่ก่อนอย่างแรก วิ่งเข้ามาเออวิ่งเข้ามา เสร็จแล้ว <laughs> วิ่งเข้ามางงนะครับ เสร็จแล้วนี่รถเรามันมี skill งงไง มึงก็งงอยู่อย่างนั้นแหละ อันน่ะหลบได้โธ่เอ้ยลูกกระสุนปืน หลบก่อน ชึบอ่าคันไหนวิ่งเข้ามาได้เราก็ยิงคันนั้นก่อนโอเคครับ ติดซากรถพวกเดียวกันสิท่า มา <laughs> มันลื่นด้วยนะมันวิ่งแรงๆแล้วมันก็ลื่นด้วย มายังเหลือคันไหนอีกอะ โอ้โหแม่งมีกี่ป้อมเนี่ย มึงตั้งใจสร้างมาฆ่ากูชัดเลย <laughs> โอเคจะกี่ป้อมก็ช่างนะครับเราก็ยิงพังไปหมด เอ้ยยังเหลือป้อมเหรอ โอเคไอ้พวกมันหืม sniper เพียบเลย sniper เพียบเลยนะครับ ออกมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาบัก sniper ไม่ลุกเว้ย ลุกไหมยังไม่ลุกเว้ยงั้นหลอกคนมาก่อนนะครับ อ่าหลอกคนมาก่อนมัน sniper แน่ๆครับที่ที่อยู่ที่พื้นนะครับเห็นไหมเป็นหิมะขาวๆอยู่นะครับ เราจะหลอกคนมาเรื่อยๆนะ <laughs> ถ้ามันไม่ลุกเราก็จะหลอกคนมาเรื่อยๆ มาไอ้โลนมาเอ้ยโดนหืมชิบหาย เลือดยิ่งมีกระกระแก๊กหนึ่งอยู่เอ้าลุกเร็วหลบเร็ว หลบเร็วหลบเร็วอุ้ยมันยิงไม่ทะลุไอ้นี่นี่วะ เสร็จเราถ้ายิงไม่ทะลุไอ้นี่เสร็จเรา โอเค ยิงไม่ทะลุนี่ใช่ไหม ไม่ทะลุ <laughs> ถ้ามึงยิงไม่ทะลุมึงเสร็จกู <laughs> เอาเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยทะลุมาดอกหนึ่งโอ้โหอันตรายจะจัด เอ้ยหลบกันมันทะลุมาดอกหนึ่งนะครับตะเกีย โอ้ยโดนอีกแล้ว อ่าไม่ทะลุนะครับยิงซะ หลบหืม เฮ้ยมีตัวออกมาข้างนอก มาโอ้ตายเลยโอ้โหเฮ้ย อ่าผมก็จะซื้อออกมาเลยนะโอ้โหเอ้ยตายง่ายๆอย่างนี้เรา โอเค มา โถเอ้ยตายง่ายๆมา เดี๋ยวมึงอีกตัวกูเห็น มา ทีนี้ก็รถบ้าน <laughs> รถบ้านเคลื่อนไหวช้านะครับมา พัง <laughs> รถบ้านเคลื่อนไหวช้ามา ใหญ่ซะเปล่า นี่ ทีเนี้ยนะทะลุ <laughs> พูดเลยทีเนี้ยชนะแน่ดูท่าแล้วจริงๆเราก็มาเกือบสุดแล้วอะ <laughs> อ๋อมีคน อ๋อไอ้อ้วนทิ้งถังมา เจ๋วเหมือนกันนะมาโดดล้มลงมา กูก็ชอบมึงอยู่เหมือนกันนะไอ้อ้วน เออนั่นแหละเอาถังไปเออมีอีกไหม หมดแล้ว อ่าเอาถังไปมา มีแต่รถมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะถ้าพูดถึงเป็นป้อมปรากงปราการอะไรยังยากฝ่านะ อืมหมดยัง ยังอีกอะ มา เดี๋ยวยิงให้ให้หมดเลยครับ <laughs> มันต้องยิงให้หมดแหละไม่ยิงให้หมดมันผ่านไม่ได้อยู่แล้วโอเค มาช่วยตัวประกันก่อนอ่า เอามาทำไมเลือดเยอะอยู่แล้ว Thank you very much <laughs> มามึงไม่แตงกูกูแตงมึงก็ได้มา ส่วนพวกมึงโดนยิงไม่ต้องแตงกูก็ได้มา มายิง นี่แน่นี่แน่โอ้โหแค่นี้เองโถ่เอ้ย ไม่ยากอะไร นี่โดนไปหน่อยหนึ่งนะ นี่พังไปโอ้โหได้ multi-shot เอามาทำไมเนี่ยโอ้โหเพิ่ม critical มันหมดแล้ว <laughs> โอ้โหให้ของแบบรัวๆมันหมดไปแล้ว อ่ะมาผมก็จะเล่นอีกสักด่านหนึ่งนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ด่านที่แปดเลยนะ โซนที่เก้านะครับ ชึบ สตาร์ทมาครับ ลุยไปเลย โอ้โห เหมือนวิ่งไปได้ยาวๆ ทุกทีไม่เคยวิ่งเข้ามายาวๆขนาดนี้นะ เพราะเออามันก็มาต้อนรับกันก่อนนะ เอ้ย โอ้โห ยิง โอ้ย โดนไป โดนไปสองนัดสามนัดเลย ประมาทอีกแล้ว ประมาทเป็นเหตุนะครับวันนี้ ไป ลุย อ้าวมาถึงก็ได้แจ๋วเลือดเต็ม sniper อีกอะเกลียดจะจัดเลยนะครับ อืม ทางนี้มีอะไร โอ้โห มี มีปืนไง <laughs> มีปืนไงมาถึงแม่งก็ยิงต้อนรับแล้ว โอ้ย อื้อหือ เฮ้ย ต้องใช้โดรนตอดนะครับ อันแน่ อันแน่เห็นนะครับ มา พังไปซะเถอะ <laughs> พังไปหนึ่ง อ้า มา sniper ออกมาแล้วครับ ออกมาถึงมันก็เดินใหญ่เลย เดินลุย เดินลุย เนี่ยยังเหลืออีกหลายตัวนะครับ เอ้ย โดนแน่ อื้อหือ หลบได้ กลัวระเบิดที่พื้นมากฝ่า <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนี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 อื้อหือ มันเกือบจะเล็งผมมาให้แล้วนะครับตะกี้ หลบได้นะครับ มา วิ่งอ้อมมาทางนี้ อ่า ใส่จังหวะที่มันเดินอยู่นะครับ นี่ผมกลัวระเบิดที่พื้นมากฝ่านะ อืม เข้าไปลุยเลยครับ ถ้าไม่เข้าไปลุยนี่สงสัยถ้าจะยากนะครับ โอ้โห พังไปแล้ว สวยหรูนะครับ วิ่งลุย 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 เอ้ย ฮุกกับโดน เห็น sniper แวบๆ มา โอเคครับ <laughs> เลือดลดไปหน่อยนึง แต่ก็โอเค โอเค มันต้องโอเคอยู่แล้ว sniper สองตัว ยิง sniper ดิ ไล่ยิง sniper เรียบร้อย เอ้ย โอ้โห จนมุม เกือบไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ แต่เลือดก็ลดพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ไม่โดนนะ โดนนะครับตะกี้ โดนจังหวะจนมุมนะครับ มา โอ้โห ผมเกลียดไอ้นี่มากเลย มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันวิ่งเร็วนะ เวลามันยิงมันก็ยิงตูมเบลอเลยอะ นี่ไหม รถกระเช้าเห็นไหม แอบมองซ้ายมองขวาก่อนครับ ไม่ โอ้โห sniper เพียบ มา เก็บไปทีละตัวนะครับ ตัวไหนโผล่เก็บตัวนั้นนะครับ มา มันต้องโผล่อีกหลายตัวผมดูแล้ว มา ตัวไหนโผล่ก็เราก็จะเก็บตัวนั้นนะครับ มาโผล่ยังไง โอ้โห ล้อมเลยนี่ sniper ทั้งนั้นเลย นั่นไง เล่นเขาให้แล้วครับ แล้วงี้ผมจะไปรอดได้ยังไงแล้ว ใครจะไปรอดอย่างงี้ เออ มีแต่โดนอย่างเดียวแหละ อย่างงี้ใครจะไปรอดวะ เออ ตายอย่างเดียวอย่างงี้ เออ ตาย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  ตายเรียบร้อย เออ อย่างนี้ใครมันจะไปรอดวะ โอ้แม่ง แกล้งกันชัดๆ แกล้งกันเห็นเห็น แกล้งกันแบบไม่รู้จะแกล้งยังไง ตาย <laughs> พูดตรงๆเลยแกล้งกันชัดๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะไอ้นั่นออกมาเลยนะ เออ ผมมีเกิดนะ เออ มีเกิดใหม่ เกิดใหม่ใช่ว่าจะรอด <laughs> มึงเล่นกันอย่างนี้ เอ้า กูรอดละ กู กูออกมาได้แล้ว เอ้ย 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 อือหือ ชิบหายแล้วเหลือเลือดร้อยเดียว <laughs> แต่ผมก็หลุดออกมาได้นะ เหลือเลือดร้อยเดียวเนี่ย มา ตายไปสองสามชีวิตเนี่ย มา เหลือร้อยเดียวเนี่ยแหละ เดี๋ยวกูไปหาไก่เอาข้างหน้า <laughs> มา เออ แล้วให้โอกาสเราหน่อยดิ เอ้ย โอ้โห โดนยิง <laughs> เรียบร้อยครับ โดนยิงไปแล้ว <laughs> เอาละครับ ผมก็คงต้องขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผม เพราะรู้สึกว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ผมยังสู้ด้านนั้นไม่ได้นะ เห็นไหมที่มันปิดล้อมผมนะครับ อืม ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman คงต้องขอลาไปก่อน อ่า แล้วลืมไปอย่างหนึ่งครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาที่กดกระดิ่งไปปุ๊บเนี่ย เวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมอ่ะ มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเป็นวิดีโอแรกๆเลยนะครับ ส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย see you again ทุกคน <laughs>